ทำไมการสักไฝเท่ากับทำลายโหงวเฮ้ง เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันค่ะนะคะ ตามหลักของโหงวเฮ้งแล้วนะคะ ใบหน้าที่ดีที่สุดคือใบหน้าที่สะอาดหมดจดผ่องใสไร้มลทิน ถือว่าเป็นใบหน้าที่มีผิวพรรณของโหงวเฮ้งที่ดีที่สุดและเป็นมงคลค่ะ ไฝฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้ารวมถึงรอยแผลเป็นนั้นนะคะ เราเรียกว่ามลทินบนใบหน้า ดังนั้นใครที่มีมลทินบนใบหน้ามากนะคะ ตามการอ่านวิชาโหงวเฮ้งนะคะ หรือการอ่านชีพปราณบนใบหน้าก็ดี หรือการอ่านโชคชะตาจากใบหน้า เขาดูที่ราศี ราศีบนใบหน้าก็จะมีทั้งราศีที่ดี เราเรียกว่าเซิงฉี่นะคะ ส่วนราศีที่ไม่ดี เราเรียกว่าซาฉี่นะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่มีใบหน้าหรือมีราศีดีย่อมพบกับโอกาสที่ดี ดังนั้นมีคนจำนวนมากนะคะ ในยุคนี้นะคะ ไม่ได้ศึกษาวิชาโหงวเฮ้งอย่างเป็นจริงเป็นจังก็ไปสักไฝมงคลให้เกิดขึ้นบนใบหน้า แล้วมีคนถามบอกว่าถ้าสักไฝมงคลแล้วมันดีหรือไม่ดี ซินแสอยากจะตอบไว้แบบนี้นะคะ ไฝมงคลที่เกิดขึ้นกับใครตามหลักการของโหงวเฮ้งแล้ว อย่างเช่นไฝในคิ้ว ไฝเหนือริมฝีปากที่ตำแหน่งนะคะ 53 54 ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี จะพบกับความมั่งคั่ง รุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ หรือไฝที่บริเวณต้นคอนะคะ เราเรียกว่าไฝเสาค้ำสวรรค์ก็มักจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ หรือไฝที่บริเวณหลังท้ายทอยจัดว่าดี แต่ไฝมงคลมันจะต้องมงคลตั้งแต่เกิด เกิดมากับคนคนนั้นแล้วมงคลแบบนี้นะคะ จึงถือได้ว่าความร่ำรวยความมั่งคั่งความมงคลไม่ได้เกิดจากอุปทานหมู่ แล้วของมงคลที่ฟ้าประทานที่กายพ่อกายแม่ประทานให้เรา ถือว่าเป็นสิ่งที่มงคลที่สุดได้ประทานสิ่งมงคลให้เรานะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราไม่มีไฝมงคลอย่างใครเขานะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องสักเอาให้มันมี ดังนั้นนะคะ การสักไฝมงคลนะคะ ก็คือการสร้างมลทินบนใบหน้า การสร้างมลทินให้กับตัวเอง จึงถือว่าเป็นการทำลายโหงวเฮ้งอีกด้วยนะคะ ถ้าคุณเห็นดาราดังๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีไฝมงคล ไม่ว่าจะเป็นไฝที่คอนะคะ หรือบางคนเรียกว่าไฝลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขามีมาตั้งแต่เกิดเป็นไฝมงคลสำหรับตัวเขาเอง ดังนั้นฟ้าประทานให้กับเขานะคะ เราไม่ควรไป สักไม่ควรไปสักไฝไม่ควรไปเพิ่มไฝนะคะ การสักไฝทำให้เกิดแผลเป็นหรือรอยดำบนผิวหนังบนใบหน้า ลักษณะแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าการสร้างมลทินนะคะ ให้กับตัวเองเท่ากับเป็นการทำลายโหงวเฮ้งอย่างรุนแรง เพราะของแบบนี้ใครมีคือบุญของเขา ใครมีคือสิ่งที่เขาสะสมมา เราจะสวยเหมือนกันไม่ได้ เราจะปังเหมือนกันไม่ได้ ไม่งั้นนะคะ มันจะมีคนที่โชคดีแล้วคนที่โอกาสหรือโชคไม่ดีได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นการสักไฝต่างๆบนใบหน้าคือการทำลายโหงวเฮ้งนั่นเองค่ะ เท่าที่ซินแสเห็นนะคะ มีคนมาแก้ในเรื่องของโหงวเฮ้งที่ทำศัลยกรรมแล้วเป็นพิษเยอะมาก หรือทำศัลยกรรมแล้วเนี่ยนะคะ ค่อนข้างผิดพลาดเยอะมาก ซินแสก็จะบอกอย่างชัดเจนเถนตรง บางคนก็ไปฉีดสารเหลวเต็มปากเต็มหน้าผากมาคิดว่าโหงวเฮ้งดี กลับเป็นโหงวเฮ้งที่ไม่ดี ซินแสก็บอกไปตรงๆว่ามันไม่ดีแล้วชีวิตคุณที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีตั้งแต่ทำหัตถการแบบนี้มา ดังนั้นคุณก็ควรไปปรับให้มันเป็นปกติที่สุดแล้วเป็นตัวคุณที่สุด ดังนั้นถ้าคุณอยากจะโหงวเฮ้งดี อย่าริอาจหาสักไฝนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฝปลายตานะคะ ตำแหน่งตรงนี้เรียกว่าตำแหน่งเร่อเหมยนะคะ มักได้ร้องไห้เพราะไปรักของคนอื่นค่ะ หรือตำแหน่งไฝที่แก้มนะคะ มักถูกแย่งคนรัก ถ้าเป็นผู้ชายก็มักถูกแย่งตำแหน่งและเก้าอี้ ดังนั้นสิ่งที่ซินแสเคยพูดเนี่ย มันก็ได้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นฟังซินแสไว้บ้างเถอะค่ะ อย่ามันหน้าบันโหนกกะโหลกไขว้นะคะ อย่าไปทำเหมือนใครเขานะคะ ใครเขาทำก็ทำไป แต่ถ้าคุณอยากมีโหงวเฮ้งที่ดีก็อย่าหาสักไฝทั้งลำตัวและใบหน้านะคะ เพราะการสักไฝเท่ากับการทำลายโหงวเฮ้ง ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยปาจื่อโหราศาสตร์จีน ติดตามซินแสได้เลยคลิปดีๆจะมาหาท่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ